อะไรของหนูนี่ลูก นี่คือการทำอะไรลูก โยคะ โอ้โห ยกเท้าขึ้นมากินได้ค่ะ
โยคะโยคะ
คนอื่นเขาก้มลงไป เจ้านี่ยกขึ้นมาเลย โอ้โห ดูสิ ดูเขาทำสิ อร่อยเหรอนะลูก โอ้โห ดูดด้วย อากงยังไม่เห็นนะเนี่ย ฮะ โอ้โห ตัวอ้วน
เออ
พอแล้วมั้งลูก
เขียนอะไรล้างเท้าสะอาดเลยนะ ไม่ให้เหยียบที่อื่นเลยเนี่ย
<laughs> หืม <laughs>
แต่ว่า
แสบบ่
โปรตีนเอาโปรตีนไปไหน กำลังกินโปรตีน
กินมือไม่พอเหรอลูก กินเท้าด้วยเหรอ โอ้โห ดูมัน โอ้โห
เพิ่งทำใช่ไหมวันนี้
เพิ่งทำวันนี้ วันแรก ครั้งแรกเนี่ย
เอาใส่สี่นิ้วอ่ะ เอาไป
โอ้ยโชว์ใหญ่เลย โชว์อังเคิลใหญ่เลย
เอาจับเข้าปากอีกเอา
<laughs>
เพราะว่าเด็กๆเนี่ยกินขี้เนาะเข้าใจละอ่ะ กินขี้แซ่บเสร็จเลยใช่ไหม เอ๊ะ
อืม
ถ่ายวิดีโอใช่ไหม
ถ่ายวิดีโอ
เออได้ทุกช็อต เข้ามือแล้วอ่ะ
พอแล้วเนาะ ให้ daddy ดู ให้ป้ากับ daddy ดู ป้าแกก็จะงง แกไม่ให้นมลูกฉันกินหรือไง ก็เพิ่งกินนมเสร็จ นี่ ขวดนม กินนมเกลี้ยงเลย กินนมเกลี้ยงเลย ฮะ แล้วกินเท้าต่อ แล้วลูก <laughs> เอานะ สองนาทีกว่าแล้ว สาวสวยของแม่ วันนี้กินเท้า <laughs>